สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันฝากกดไลค์คนละ1ไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปกัน
เอาล่ะฟังไว้นะสมบัติที่เรามีตอนนี้เราต้องเก็บไว้เป็นอย่างดีเลยห้ามมีใครมาขโมยเด็ดขาดเข้าใจไหม
เข้าใจครับผม
เพราะตอนนี้คนรวยคนนั้นเขาได้ฝากเงินไว้กับเราเรียบร้อยแล้วเราต้องดูแลเงินเขาให้ดีห้ามมีแม้แต่รอยเล็บหรือรอยฝุ่นแม้แต่นิดเดียวเลยเข้าใจนะถ้าสมมติทำงานที่สำเร็จแล้วก็รับไปเลยคนละ$500
เข้าใจครับ 500เดี๋ยว
ดอลลาร์ดอลลาร์ดอลลาร์
โอ้ ดอลลาร์โอ้รวย
ใช่ใช่ใช่ตามนี้
โอ้โห ข่าวนั้นเป็นจริงๆด้วยเราได้ยินข่าวลับเรียบร้อยและถึงเวลาแล้วคืนนี้บอกเลยว่าเสร็จโจรแน่นอน
สวัสดีครับประชาชนมีอะไรให้ช่วย
อ๋อเปล่าครับพอดีอ๋อผมมาเดินเล่นนะครับ
แต่เดินเล่นสถานีตำรวจอย่างนี้ไม่ค่อยดีนะครับกรุณาเดินออกจากตรงนี้ด้วยครับเพราะว่าแถวนี้เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลเท่านั้นถ้าไม่มีธุระใดๆก็อย่ามาเล่นแถวนี้อีกนะครับ
อ๋อได้ครับพอดีว่าขอโทษครับพอดีผมเดินเพลินไปหน่อยครับพอดีว่ากินอะไรเรื่อยเปื่อยครับ
โอเคครับแถวนี้มันมี สิ่งที่ทุกคนไม่ควรเดินแถวนี้นะครับช่วงนี้ก็พยายามหลีกเลี่ยงแถวนี้ด้วยนะครับ
ได้ครับได้ครับโอเคงั้นผมก็โอเคไม่เดินแถวนั้นก็ได้ครับแถวนี้ได้ไหม
แถวนั้นก็ไม่ได้ครับ
ตรงเนี้ย
ตรงนั้นก็ยังครับ
เอาแล้วตรงเนี้ย
ได้แล้วครับ
โอ้โหไกลไปไหมเนี่ยขอบคุณครับ
เจอกันครับ
โอเคครับโอเคครับโอ้ถือปืนไฟฟ้าด้วยอุ้ยน่ากลัวน่ากลัวโอเคเดี๋ยวคืนนี้เจอกันแน่นอนเดี๋ยวคืนนี้เจอกันฉันบอกเลย หลอมๆอ่ะเฮ้ยคนรวยเอาเงินมาซ่อนไว้ที่นี่หรอได้เลย ตืดึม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 มาแล้วเว้ยตอนคืนนี่แหละเป็นวันที่ดีฉันสำรวจแล้วว่ากล้องมันจะปิดแถวหน้าเนี่ยไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราสามารถเดินตรงนี้ได้เลยครับแล้วก็เหมือนห้องสมบัติห้องเก็บของจะอยู่ทางขวามือมั้งถ้าสืบมาแล้วจะไม่ผิดอาชีพประตู เรียบร้อยตามแผนจริงด้วยที่เราสังเกตมาหลายวันตำรวจมันชอบหลับเวลานี้แหละไม่รู้เป็นอะไรโหหลับใหญ่เลย นี่ไงหลับจริงด้วยโอเคตรงนี้แหละโอเคเราได้ทำการเตรียมบล็อกที่มันเอาไว้สลับในการขโมยของเรียบร้อยแล้วถ้าเราขุดบล็อกเลยแล้วไม่รีบอุดเนี่ยมันจะเป็นสัญญาณการแจ้งเตือนเกิดขึ้นเว้ยเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องขุดบล็อกปุ๊บแล้วก็รีบอุดแล้วก็เปิดเอาแล้วก็เอาบล็อกที่เราเอามาเนี่ยเป็นประตูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวรู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวดูเลยขั้นตอนแรกขุดบล็อกก่อนเลยชุบรีบขุดเสร็จปุ๊บแล้วก็วางฮึบเรียบร้อยอย่างนี้โอเคแค่นี้สัญญาณแจ้งเตือนก็ไม่ดังแล้วเพราะว่าที่ขุดเราเร็วเกินไปไงแล้วก็เราก็ทำการเปิดตัวอย่างนี้เลยในการเข้าจะได้ไวๆสมมติว่าเราขุด2บล็อกหรือบล็อกเดียวแล้วค่อยๆเข้ามาแล้วค่อยอุดเนี่ยมันจะช้าเกินไปแล้วสัญญาณแจ้งเตือนจะขโมยดังพอดีโอเคหูยนี่เหรอห้องสมบัติเนี่ยของดีนะเนี่ยโอ้ยได้กลิ่นเพชรเลยปะเนี่ยอุ้ย emerald นี่ ราคาแพงเลยนะเนี่ยช่วงเนี้ยโอ้ยเลยก็นี่ก็เพชรราคาถูกกันหน่อยนึงแต่มันก็แพงอยู่ดีอะ ในกล่องนี่คืออะไรโอ้ในกล่องนี้ก็มีของเต็มหมดเลยเว้ย
แกหลับอยู่ได้ตื่นได้แล้ว
โอ้สวัสดีครับโอ้มาเร็วจังเลยนะครับ
แหมมาเร็วสิว่าไปดูห้องสมบัติเร็ว
ได้ครับได้ครับถึงเวลาแล้วสินะ
เย่แล้วมันตื่นแล้วเหรอ
โอ้เดี๋ยวผมไปดูให้
เย่แล้วไงดีวะไม่มีการแล้วไม่ซ่อนไม่ทันแล้วก็แอบในกล่องเลยแล้วกันเปิดตู้เข้าไป
ห้องนี้เลยครับเดี๋ยวผมเปิดประตูให้เชิบๆอ้าวเข้ามาเลยครับ
ไหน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 ห้องนี้นะ
ใช่แล้วครับห้องนี้เลย
เอาล่ะอ้าวโอ้ของอย่างก็อยู่ดีนะถือว่านายเก่งมากๆในการที่ทำห้องเก็บแล้วยังดีเหรอ
เอาล่ะงั้นเดี๋ยวเราขนไปเลยไหมครับ
ได้เลยขนไปเลยนะเพราะว่ามันถึงเวลาแล้วนะโอเคเดี๋ยวฉันว่าฉันจะเอากล่องนี้ไปนะ
แล้วผมล่ะ
ช่วยกันโยกสิไอ้บ้า
เอาโอเคครับโอเคมา
นับนะอันหนึ่งสองสาม
วิไอ้บ้าเอ้ยวิฉันกำลังโดนขนอยู่วะเนี่ยโอ้ยแม่งลำบาก
ผมว่ากล่องมันหนักๆนะครับ
แหมหนักเป็นเรื่องปกติ
โอ้ยเยอะแล้วเรากำลังโดนส่งตัวไปไหนวะเนี่ยโอ้ยแม่งเอ้ยอยู่ผิดกล่องนะเนี่ย โอ้ย โอเคตอนนี้ฉันอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหอยู่ในกล่องมาเป็นเกือบชั่วโมงโคตรเมื่อยเลยอ่ะโอ้ยก็มีพวกเพชรมีพวกอะไรมันก็ดีแหละแต่แบบมันเมื่อยเกินอ่ะพื้นที่มันน้อยฉันอยู่ไหนวะเนี่ยกระโดดก่อนชึบ ชึบชึบโอเค ออกมาได้สักทีแย่แล้วเราอยู่ไหนวะเนี่ยเราอยู่ในตู้เซฟเหรอวะเนี่ยทำไมมันขนเงินกันตอนกลางคืนว่าแบบมาเอาเงินกลับไปตอนกลางคืนว่าใส่ตู้เซฟเนี่ยปกติมันไม่ได้ทำตอนเช้าเหรอโอ้โหตอนคืนฉันคิดว่าแบบขโมยได้ง่ายเพราะตอนกลางวันเขาน่าจะเอาเงินกลับไปแล้วแต่เอาเงินดันเอาเงินกลับตอนกลางคืนโอ้โหเหลือจะเชื่อจะไปยังไงต่อดีวะเนี่ยไม่มีทางออกอื่นเลยมันเป็นตู้เซฟนี่รหัสอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มีเลขอะไรบางอย่าง1 2 3หรอ1 2 3แล้วก็1 2 3ป่ะอย่าบอกนะว่าข้างๆนี่คือ จริงด้วยมันคือที่ใส่รหัสโอเคจำได้อยู่ว่าไอ้ตำรวจพวกนี้มัน สมองความจำไม่ค่อยดีมันก็เลยจดรหัสไว้ตรงนี้นะเหลือเชื่อครับโอเคแต่ ก็ได้อยู่แหละโอเคก็ยังดีอยู่ที่มันมีรหัสบอกโอเคคืออะไรอ่ะ1 2 3เว้นวรรค1 2 3ใช่ไหมแล้วก็ตัวเลขมันน่าจะเป็น1 3ก็เป็น3เว้นวรรคแล้วก็3แล้วก็เป็น1 2 3 4 5ก็เป็น3 3 5อ่ะ3 3 5แล้วก็1 2 3 4 5 6 7 8 8ก็เป็น3 3 5 8 2เอ้ย3 3 5 8 1 1ป่ะวะ3 3 5 8 1 1โอ้ถูกต้องจริงด้วยโอเคโอ้นี่ไงมันมีรหัสบอกอยู่โอเคแปลว่าพวกคนรวยกับตำรวจมันก็แบบความจำไม่ค่อยได้ดีนักเนาะก็เลยแบบว่าชิวๆอะไรเงี้ยมีกล้องวงจรปิดป่ะวะลืมดูเลยเนี่ยระเบิดควันอะไรก็ไม่ได้เอามาเลยอุปกรณ์อุ้ยมีกล้องวงจรปิดจริงด้วยอุ้ยสัญญาณแจ้งเตือนอุ้ย แสดงว่าโอ้มันคือสัญญาณแจ้งเตือนแบบว่าไอ้กล้องวงจรปิดกำลังพบเราหรอมันเลยขึ้นสัญญาณแจ้งเตือนตรงหน้าจอเมื่อกี้โอเคกล้องหันไปทางนู้นแล้วโอเคสวยสวยสวยเดินไปต่อเดี๋ยวพอกล้องใกล้มามันน่าจะมีเสียงอะไรบางอย่างป่ะเหมือนแบบมันตรวจพบความเคลื่อนไหวคนอ่ะอุ้ยโอเคมาแล้วมาแล้วโอเคนี่ไงถอยเลยลงเลย เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว โอเคก็จังหวะนี้แหละกล้องหันไปแล้วเดินค่อยๆตามไปชึบชึบชึบโอเคสวย โอเครอกล้องไปก่อนรอกล้องไปก่อน ชึบชึบแอบใต้กล้องไว้สวยอุ้ยมีกี่ตัววะเนี่ยอย่าบอกนะว่ามีหลายตัวจริงด้วยตรงนั้นก็มีโอเคจังหวะนี้แหละกล้องหันไปแล้วค่อยเดินตามไปค่อยเดินตามไปโอ้ยเราต้องเป็นโจรอย่างเขม็ดขมั่นเอ้ยเราลืมอะไรบางอย่างเลยเดี๋ยวมาแป๊บนึง3 5 8 1 1ใส่เลขตรงนี้ก่อนเลยชึบโอเคได้ปะวะชึบเรียบร้อยโอเคได้แล้วไปขโมยเพชรมาเรียบร้อยแล้วตอนแรกฉันลืมขโมยเพชรเลยเนี่ยตอนนี้เพชรเต็มตัวเลยโอเคเดี๋ยวเราไปจุดเมื่อกี้ใหม่โอ้ยต้องเดินกล้องมันจะปิดอีกแล้วกล้องมันจะปิดมาแล้วมาแล้วสัญญาณแจ้งเตือนโอเคค่อยๆหมอบโอเคหมอบก่อนเลยรอกล้องมันจะปิดมันหันไปแล้วก็ค่อยๆคลานไปจังหวะที่มันหลบสายตาเรียบร้อยเราก็เดินไปชึบแอบใต้กล้องโอเคสวยงามอุ้ยต่อไปกล้องนู้นโอเคกล้องนู้นมันยังหันซ้ายหันขวาอยู่โอเคกล้องมันกำลังจะมาภายใน3 2 1หมอบชึบอุ้ยเกือบแล้ว นิดเดียวเองชึบโอเคจังหวะนี้แหละแอบใต้กล้องชึบชึบโอเคสวยกล้องนี้ผ่านแล้วเหลือกล้องนู้นกล้องนู้นชึบหมอบอุ้ยเกือบอุ้ยแดงพอดีอุ้ยเห็นขาล้อหรืออะไรอ่ะตกใจอุ้ยมันตรวจจับเฉพาะขาด้วยกันมีเหรอเนี่ยโอเคจังหวะนี้แหละไปแล้วสวยสวยโอเคสวยแอบใต้กล้องโอเคต่อไปหมอบกันชึบต่อไปอันสุดท้าย ค่อยๆไปไม่ต้องรีบโอเคจังหวะนี้แหละมันหันไปแล้วสวยแอบใต้กล้องก็ชึบโอเคสวยไม่เห็นเนาะโอเคไม่เห็นอุ้ยเกือบไปแล้วทำไมห้องนี้ถึงไม่มีกล้องวงจรปิดวะเนี่ยมันต้องมีระบบรักษาความปลอดภัยอะไรบางอย่างดิเฮ้ยอะไรอ่ะจะเตือนอะไรอ่ะเข้ามุมก่อนเลยไม่รู้ก่อนฮึบเกาะข้างบนก่อนเลยกลัวกลัวเฮ้ยเกือบไปแล้วนะเนี่ยถ้าสมมติฉันยืนต่อแล้วก็ฉันโดนตัวพุนแน่นอนโอ้โหเกือบไปแล้วตะกี้ไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวอันนี้ระบบไฟอะไรเนี่ยฉันต้องกดหาปุ่มอะไรบางอย่างเพื่อทำให้ไฟมันทำงานใช่ปะเฮ้ยปุ่มไหนหรือเปล่าอ่ะ ลองเดินไปดูดิอะชึบอะชึบอะชึบแล้วก็ชึบเรียบร้อยกดแล้วโอ้นี่ไงไฟติดแล้วด้วยอุ้ยแย่แล้วทำไงดีปึ๊บกระโดดอุ้ยเกือบไปแล้วเฮ้ยเอาจริงเราไต่ขอบก็ได้นี่หว่าแต่ยังไงเราก็ต้องปีนเพื่อไปกดปุ่มอยู่ดีนั่นไงเจอปุ่มแล้วโอเครอก่อนโอเคตอนนี้เราได้1ปุ่มแล้วเรียบร้อยสวยต่อไปก็กระโดดชึบชึบแล้วก็โอเคสวยแล้วก็กดปุ่มเรียบร้อยเอ้าอย่าบอกนะว่ามีบางปุ่มมันพังหรือว่าอะไรอ่ะปุ่มพังเหรอแย่แล้วอุ้ยอุ้ยแย่แล้วเกือบไปแล้วอุ้ยอุ้ยหนาเป็นรูเลย อุ้ยอันนั้นเปล่าอย่าบอกนะมันมีปุ่มหลอกด้วยอ่ะเอาดีโอเคไปสวยถ้ามีสัญญาณแจ้งเตือนเมื่อไหร่เราก็แค่กระโดดปีนเหมือนเดิมง่ายเดิมง่ายเหมือนเดิมชึบก็โดดเรียบร้อยผิดอีกแล้วอันไหนวะเนี่ยนี่หรือเปล่าอุ้ยเย้ยเกือบอุ้ยอุ้ยอันนี้มาเร็วรอบนี้มาเร็วรอบนี้หนามมาเร็วเว้ยโอเคแล้วก็ชึบอุ้ยไม่ได้เอาไปเอาไปเอาไปอุ้ยมันลำบากเหมือนกันนะเนี่ยชึบโอเคสวยแล้วก็มาชึบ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 โอเคแล้วก็ ชึบเรียบร้อยอ่ะติดแล้ว2อันสวยต่อไปอันสุดท้ายอุ้ยเกือบอุ้ยแย่แล้วเกือบแย่แล้วเกือบจะแย่แล้วอุ้ยไม่อยากตบพุนไม่อยากตบพุนใจเย็นนะใจเย็นนะโอเคอันท้ายอยู่ไหนวะเนี่ยอันท้ายอันนี้ป่ะชึบชึบ ยพยายามมันอยู่นานเหมือนกันนะเนี่ยโอเคแล้วก็อุ้ยมาอุ้ยอ๋อสัญญาณมันไม่ได้อยู่นานนี่หว่ามันต่อกันเลยเหรออุ้ยเกือบไปแล้วนะเนี่ยอุ้ยเราต้องระวังตัวไอ้เรื่องนี้เนี่ยอุ้ยโอเค อุ้ยกระโดดลำบากจังว่าชึบโอเคชึบอุ้ยสัญญาณมาแล้วโอเคกระโดดดีๆนะแซมมี่ชึบเรียบร้อยไม่ติดหรอแสดงว่าไม่ใช่เหรอเนี่ยไอ้ยาหรือว่านู้นอันนี้อันสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ยถ้าไม่ติดฉันก็ไม่รู้จะไปยังไงเลยนะที่ต่อไปเนี่ยจะออกจากที่นี่ยังไงเนี่ยโอเคชึบ โอเคสวยแล้วก็กระโดดลงมาชึบ เรียบร้อยไฟติดแล้วโอเค เราเดี๋ยวเราควรรอหนามไหมชึบชึบชึบประตูเปิดแล้วนะหรือว่ามันไม่ใช่สัญญาณของหนามมันคือสัญญาณของประตูหรือเปล่าอาจจะใช่โอเคงั้นรีบไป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 ชึบชึบโอเคสวยโอ้จริงด้วยมันคือสัญญาณของประตูนี่หว่าโอเคแล้วยังไงโอ้ยเอ้าอ๋อประตูปิดแล้วด้วยโอเคจะเป็นสัญญาณประตูว่าประตูกำลังจะปิดแหละเดี๋ยวนะแล้วนี่คืออะไรเนี่ยมันเหมือนเป็นรูปืนใหญ่อะไรบางอย่างเลยอ่ะฉันไม่ค่อยรู้สึกดีเลยเว้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ ได้เสียงอะไรปะ เฮ้ย โอ้โห เข้าใจแล้วเป็นรูโบเลยมันคือปืนใหญ่จริงด้วยฉันว่ารูแบบรูหนอนอะไรเงี้ยโอเคเฮ้ยแม่งเลยตกใจหมดเลยอุ้ยจะเตือนอีกแล้ว หรือว่ามันเป็นอันนี้ใช่ไหมเนี่ยอุ้ยชึบชึบไม่อยากไปเลยกลัวมันเป็นเซนเซอร์ป่ะอุ้ย โอ้ยโอ้ยโอเคไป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 ชึบโอเคโอ้ยเกือบแย่เกือบแย่เกือบตายอุ้ยอันนี้ด้วยเหรอไม่กล้าไปอ่ะกลัวให้มันระเบิดก่อนได้ไหม โอ้ยโอเคโอ้ย ระเบิดตามเต็มเต็มเลยโอเคก็ไปนะครับอันนี้โอเคอันนี้ถ้าเราสไลด์ไปพอดีอะได้ป่าวะลองดูไหม1 2 3ชึบ ชึบ โอเค โอเค ได้อยู่แหละโอเคไปอุ้ยทางไปต่ออยู่ข้างหน้าเองเนี่ยทางไปต่ออยู่แค่ข้างหน้าโอ้ยอีกแล้วเหรอฉันไม่รู้ว่ามันคือเซนเซอร์หรืออะไรอ่ะมันเป็นเซนเซอร์ป่าวะอุ้ย เกือบแล้วนิดเดียวมันคือเซนเซอร์จริงด้วยถ้าผ่านนิดเดียวมันก็ระเบิดเลยเนี่ยโอเคไปต่อไปต่อบ้าเอ้ยเกือบไปแล้วเกือบแย่แล้วโอเคอะไรอ่ะ ตรงนี้มีท่ออะไรด้วยอ่ะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
แย่แล้วมีคนมามีคนมาชุบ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 โอเคชุบมุดแอบก่อนเลย
ทำไมเสียงปืนใหญ่ถึงทำงานกันนะปกติแล้วต้องมีตำรวจที่รู้วิธีการมาที่นี่แล้วก็ปิดการทำงานของปืนใหญ่สิแม่งเอ้ยต้องซ่อมอีก
โอเคยังไม่รู้เนาะไปต่อไปต่อ
หรือว่ามีโจร
อุ้ย
หรือว่ามันผ่านเราไปแล้วฉันต้องไปเช็คก่อน
อุ้ยอุ้ยมันรู้ปะเนี่ยโอเคตรงนี้มีทางไปต่อโอเคคานเข้าไปก่อนแล้วกันนะ มันเป็นท่อระบายน้ำจริงด้วยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตำรวจเหรอ
แม่งเอ้ยฉันต้องคอยเฝ้าพวกมันเนี่ยห้ามไปไหนเด็ดขาดเลยนะฉันบอกฉันเองเนี่ย
โอเคแย่แล้วแล้วเราจะไปยังไงดีวะเนี่ยเราอยู่ในน้ำนานก็ไม่ได้เรามีนี่ว่ะเรามีนี่เราเตรียมมาด้วยดีนะว่าเตรียมมาโอเคไปนึงชุบกระโดดขึ้นก่อนไปนึงนะเราก็ค่อยต้องกระดึ๊บไปจนกว่าจะถึงทางออกใช่ไหมเนี่ยอย่างนั้นอ่ะโอเคอย่างแรกเลย
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยอย่าแล้วกำลังมาโอเคอุดแล้วก็ชึบชึบแล้วก็อุดเข้าไปในนี้ชึบโอเคเรียบร้อย
ตะกี้ฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนะขึ้นมาจากน้ำด้วยหรือมันอยู่ในน้ำหรือเปล่านะต้องเช็คดีๆ
โอเคไปต่อเลยไปเนี่ยตรงนี้มันเช็คอยู่ไปต่อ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 โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยไปต่อไปต่อ
อยู่ข้างหน้านะ
มาอีกแล้วเหรอเป็นหนึ่งนะทำประตูก่อนเลยชึบชึบโอเคเหนียวปะวะ ชึบโอเคเนียนอยู่นะโอเคโอ้ยสวยสวยสวยโอเคไปต่อไปต่อชึบเดินตามไปเดินตามไปเดินตามไป
อ๋อฉาชิวจะจาม
จามจะจามจามฉันต้องแอบปะวะจามแอบไปก่อนก็ได้วะ
อาชิว
อุ้ยโอเคโอเคเปิดไว้ก่อนโอเคชึบโอเคสวยสวยสวยโอเคอย่างกับนินจาเลย
โอ้ยไปเช็คเรื่อยๆทางนู้นด้วย
อุ้ยกำลังมาอีกแล้วกำลังมาเยอะมาอะไรกันตั้งกันหนาววะเนี่ยดูนะชึบชึบโอเคเรียบร้อย อุ้ยมาอะไรบ่อยจังเลยวะ
เออทำไมกำแพงตรงนี้สีมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ยฮะสีมันลอกหรือไงเนี่ยหรือว่ามีคนอยู่ข้างใน
อุ้ย อุ้ย
โอ้ลองยิงแล้วมันก็แข่งกำแพงจริงนี่หว่าไปดีกว่า
อุ้ยดีนะว่ากำแพงที่เราสร้างมาเนี่ยมันเหมือนของจริงเลยมันก็เลยยิงไม่ทะลุเกือบตายไอ้บ้า ยิงทำบ้าเลยวะเนี่ยอุ้ยข้างหน้าใกล้ทางออกเลยเนี่ยเร็ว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 นิดเดียวนิดเดียวโอเครีบไปรีบไปรีบไปใกล้ถึงแล้วนิดเดียวเองเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยใครอะ
เฮ้ยเอาสวัสดีครับผมเป็นตำรวจหน้าใหม่ครับ
ตำรวจหน้าใหม่ก็แย่แล้ว
เฮ้ยไปแล้วเว้ย
อยู่ตา
เฮ้ยเฮ้ยอย่ายิงเลยนะครับจุ๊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 บนี่ไงวางปิดไม่เห็นงงดิงงดิ
เฮ้ยอะไรแกทำอะไรอ่ะ
อุ้ยนี่ไงนี่แหละนี่แหละงงดิงงดิกำแพงมหาการยังกับอินัสมาอิเลเว่นโกโอเคเรียบร้อยทีนี้แกก็มาไม่ได้แล้วเว้ย
อะไรเนี่ยงงไปหมดแล้ว
โอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อย่าปีนหนีนะ
ไม่หนีก็โดนจับดิครับไปแล้วเว้ย